คุณมีความสำคัญกับเขามากนะ และเขาเนี่ยพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อคุณ หากวันนี้คุณต้องการดาว เขาจะไปหามาให้ หากวันนี้คุณต้องการอะไร เขาจะพยายามทำให้คุณอย่างเต็มที่ ในช่วงเวลานี้เขาอาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณได้ไม่เต็ม 100% เนาะแต่ต้องบอกเลยว่าคุณมีอิทธิพลต่อเขามาก มีความสำคัญต่อเขามาก มีความหมายสำหรับเขามาก แล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณมีความสุข ขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยว่าเขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณ ต้องบอกเลย การที่เขาได้มาเจอคุณเนี่ย ความรู้สึกของเขามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย มันเป็นพรหมลิขิตหรือเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างดลบันดาลให้เขาได้มาเจอคุณสำหรับเขาแล้วการได้เจอคุณมันทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงไป และดูเหมือนกับว่าเขาจะไม่ยอมให้ พรหมลิขิตเนี้ย มันเปลี่ยนแปลงหรือว่า มันหายไปอีกแล้ว ดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุด เพื่อให้คุณกับเขาเนี่ย ได้ครองคู่หรือว่ามีชีวิตนะอยู่ร่วมกัน โอ้ยสุดท้ายแล้วต้องบอกเลย คุณมีอิทธิพลต่อเขามากจริงๆ แล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าสุดท้ายท้ายสุด นี่คือการ confirm ความรู้สึกนะหรือว่าหัวใจของเขาเลยว่าเขาจะเลือกคุณแน่ๆ และเขารักคุณมาก เขาจะทำให้คุณนะกับเขาได้เคียงคู่ได้คู่ครองได้ใช้ชีวิตร่วมกันในอนาคตอย่างแน่นอน นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณให้คุณรับรู้ว่ายังไงยังไง คุณก็คือที่หนึ่งในใจเขาอย่างแน่นอน ใครรักนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ